สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็นำพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุขนะครับ พิมพ์เข่ากว้างสะดือจุ่นนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ แล้วก็นำมาชุบลักนะครับ ลักก็เป็นลักบางๆนะครับ ซึ่ง เวลาตอนตากพระ พิมพ์นี้นะครับ ฐานเขาจะโค้งมนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการตากพระเนี่ยจะหงายหน้าขึ้นนะครับ ลักบางส่วนเนี่ยจะไปกองทางด้านหลังนะครับ ลักนะครับก็จะ ใช้ในการรักษาสภาพผิวขององค์พระนะครับ ซึ่ง จะเป็นลักบางๆนะครับ น้ำของลักเนี่ยจะไม่ค่อยข้นนะครับ จะไม่ค่อยข้นมาก เพราะงั้นเวลาตากนะครับ ลักเนี่ยนะครับก็จะไหลไปกอง เป็นคราบอยู่ด้านหลังนะครับ พอแห้งแล้วเราจะเห็นเป็นแผ่นลักนะครับ สีดำนะครับ หรือว่าสีน้ำตาลแดงนะครับ แล้วแต่ว่าณวันนั้นใช้ลักสีอะไรนะครับ เพราะว่าพระพิมพ์เนี่ยค่อนข้างจะมี ลักหลายสีอยู่นะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ เท่าที่ดูนะครับ โดยไม่ต้องใช้กล้องนะครับ เราหยิบขึ้นมาถือดูนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ โดนแสงโดยปกตินะครับ ผิวพรรณวรรณะจะออกสี เขียวนะครับ สีเขียว เข้มๆนะฮะ สีเขียวเข้มๆนะครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บ บางเรียวจะเยื้องไปทางด้านหลังนะครับ เยื้องไปทางด้านหลัง นะครับ เป็นพิมพ์เดียวนะครับ กับพิมพ์แรกที่ผมลงไปนะครับ เห็นไหมครับ สะดือนี่คมชัดนะครับ เวลาจับพระนี่จะไม่จับโดนสะดือเลยนะครับ พยายาม ระวังนะครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บจะเรียวนะครับ พุทธศิลป์นะครับ จะงดงามนะครับ เหมือนพระสังฆจายนะครับ ผิวพระก็เป็น ผิวที่ค่อนข้างจะเนียนนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ ตามซอกที่มือเข้าไม่ถึงนะครับก็จะมีคราบของขาวๆนะครับ เป็นคราบของการ ระเหย ความชื้นออกมาบนพื้นผิวขององค์พระนะครับ นำพา เนื้อ ผงปูนพุทธคุณขึ้นมานะครับ อยู่บนพื้นผิวขององค์พระนะครับ ใน พระ พิมพ์นี้นะครับก็เป็นพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อทองสุขเลยนะครับที่ ทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับ สังเกตไหมครับว่าพระเนี่ย จะไม่ได้มีคราบของความสกปรกหรือมีคราบ อะไรที่ว่าอย่างเช่นว่าชุบลักก็เป็นก้อนเป็นอะไรมาติด กันเป็นก้อนๆก้อนๆนะครับหรือว่ามีคราบสกปรกมีฝุ่นมีอะไรจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะพระเนี่ย หนึ่งเลยนะครับ เป็นพระชุดที่ เก็บนะครับเก่าเก็บจริงๆนะครับ พระ ที่ผมนำมาให้เพื่อนได้ศึกษาเนี่ยเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เป็นพระที่เก่าเก็บนะครับแล้วก็เป็นพระที่มีที่มาที่ไปที่ ดีนะครับ นี่นะครับคราวนี้เรามาดู ภาพจาก กล้อง 1000x นะครับ ผมจะซูมให้ดูพื้นผิวขององค์พระนะครับนี่สะดือนะครับ เห็นนะครับ สะดือนะครับคมมากนะครับพิมพ์นี่ค่อนข้างคมนะครับ ไม่บวมไม่ เห็นไหมครับคมกิ๊บเลย นะครับ แม้จะซูมเห็นผิวขององค์พระลึกๆนะครับ ก็หาคราบฝุ่น ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ แต่ความแห้ง ความแน่นของผิวนะครับ ขององค์พระนะครับ แก่งมากๆเห็นไหมครับลัก เนี่ยครับ เก่าเก็บนะครับเป็นพระเก่าเก็บ มีที่มาที่ไป ที่ดีนะครับ พระชุดนี้นะครับ ผมมีหลาย ผิวนะครับ มีหลายผิวมีหลายวรรณะ ผมก็จะทยอยทำออกมาให้ เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ แล้วก็ ในคลิปนี้นะครับ องค์นี้ผิวแบบนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่2นะครับของ พระปิดตาหลวงพ่อทองสุข นะครับ พิมพ์เข่ากว้างสะดือจุ่นนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ